สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 25 นะครับผมสำหรับ EP นี้ผมพาทุกคนมาดำนานั่นเองนะฮะส่วนใครที่แบบว่าอยากลองดำนาครับไม่รู้วิธีครับผมนะผมวันนี้ผมจะมาแนะนำเลยนะฮะนี่อันดับแรกเราก็ต้องมีนะครับรถก่อนนะ นี่ผมพาไปดูรถก่อนครับผม เปลี่ยนรถดำนาของอิเซกิครับผมนะนี่ของญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะนี่ครับผมแล้วก็เราต้อง มีนาครับผมนะมีนาไม่ใช่มกรานะ <laughs> ก็เป็นแปลงนานาดำก็ต้อง สร้างครับผมนะมันสร้างแล้วก็จะมีท่อน้ำมาทุกคนนะครับเราต้องเปิดท่อน้ำนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการสร้าง ทุ่งนาครับผมนะนี่ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับกดตัว P ฮะ แล้วก็มาที่ นี่ครับผมรูปconstruction ครับผมนะฮะนี่เลยครับผม มาที่เมนูที่2ครับเลื่อน มาเกือบบรรทัดสุดท้ายครับจะเป็นแบบผืนนานี่ครับผมนะฮะเราก็คลิกหนึ่งที่ฮะ แล้วก็เรามาวาดนะครับผมนะก็คือคลิก ตรงมุมครับผมจะมีเส้นสีเขียวๆให้เรานะฮะนี่ปึ๊บ ล่างตรงมุมฮะ นี่ ก็เราจะเอาขนาดไหนครับผม ปึ๊บ ตรงมุมเลยฮะนี่ปึ๊บ นะมันก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมให้เราเลยนะครับผม จากนั้นเรา กดตัว N ครับผม N กับ M นะเพิ่มความสูงนะฮะผมแนะนำกด3ครั้งนะผมนะมันจะลึกประมาณพอดีครับเป็นคันนาให้เรานะฮะ1 2 3แล้วก็ คลิกขวาครับผมตรงเมาส์ฮะ นี่ก็จะเป็น อันนี้ให้เราแล้วนะเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับนี่ครับที่เราสร้างเมื่อสักครู่ฮะ เนี่ยผมนี่ก็จะมีเนี่ยครับผมลึกเข้าไปพอดีเลยนะ นี่ จากนั้นเราก็ไปเปิดน้ำครับผมนะวิ่งไปที่ท่อน้ำเลยนะ กดตัว R ครับผมนี่ float float ครับผม float นะฮะนี่น้ำก็ออกมาแล้วฮะนี่ สวยงามทุกคนนะฮะ อ่ะจากนั้นเรารอน้ำแล้วก็ไปเติมครับเติมก่อนนะฮะเติม <laughs> เติมกล้าข้าวนั่นเองครับผมนะ ผมลืมแนะนำวิธีการซื้อครับผมก็ไปที่ store ฮะนี่ก็ จะเป็นอันนี้ฮะ customable ครับผมนะ <laughs> อ่านว่าอะไรกันนะนี่ครับ rice ครับผมนะเลือกไปเลยครับผม rice stepping pallet ครับผมนะนี่ฮะ แล้วก็ปุ๋ยครับปุ๋ยก็จะเป็นตัวนี้ครับผมนี่เลย object ครับผมนะ big gas ครับผมนะนี่ solid fertilizer big gas ครับผมนะฮะอ่านผิดอ่านถูกนะฮะทุกคน จัดมาแล้วนะครับผมนะโอเคเราสตาร์ทรถแล้วก็ไปที่ เติมเลยครับผมนะนี่เราจะขับไปใกล้ๆก่อนนะใกล้ๆไปใกล้ๆแล้วก็ จะทำการกดตัว R เหมือนเดิมนะทุกคนนะครับนี่ ก็จะเติมแบบออโต้นะทุกคนนะ กดตัว R ครับนี่มันจะเพิ่มขึ้นมาแล้วดูมุมขวาล่างครับผมนี่ ตึบตึบตึบเข้ามาฮะ100%แล้วครับผมจากนั้นก็ขับไปที่ตรงปุ๋ยเราเลยฮะ ตรงปุ๋ยนี่ฝามันจะเปิดอัตโนมัติครับผมถ้าเราไปอยู่ใกล้มันแล้วนะนี่ฮะดูครับผมฝามันจะเปิดแล้วก็ กด R ครับผมเติมฮะ ตืดครับผมนี่เป็นปุ๋ยเมล็ดนั่นเองนะ พอเราขับออกมันก็จะปิดนะครับผม โอเคครับผมเตรียมลุยกันเลยฮะนี่ พี่น้องประชาชนเอ้ยไม่ใช่ฮะไปครับผม ปีนี้ข้าวราคาดีฮะ ต้องปลูกเยอะกันหน่อย <laughs> ไอ้ลงไปตรงที่แปลงนาเลยนะฮะ อึช ผมทำมาลึกอยู่นะ <laughs> ก็จะให้กดมีตัว Z ครับผมนะเหมือน กด X ก่อนครับผมกลางครับผมกลางเหมือน ตัวที่แบบ เป็นวัดหรือเปล่าทุกคน ปรับขนาดอะไรวะ mark ตัว mark นะฮะ นี่ เราต้องเล็งให้มันตรงๆก่อนนะเล็งตรงๆก่อน ฮะ กด X กด Z ครับผม Z ซ้ายขวามันก็จะเป็นการวางตัว mark ครับผมจากนั้นกดตัว V ฮะวางครับผมแล้วกด B ครับ start ได้เลย นี่ฮะไปครับผมไอ้ปลูกให้เราเลยครับผม มันบอกว่าอะไรวะ drop อะไรสักอย่างเนี่ย แต่ว่าเราดำได้แล้วนะนี่ฮะ จะแมวครับผม ดำนาดำนาครับนาดำฮะ ว่าเราชิดมุมเยอะไปหรือเปล่าวะ ไม่ค่อยตรงนะเนี่ย เอ้ย ขับดีๆหน่อยดิวะดู ก็แก๊กก็แก๊กนะ นี่ครับน้ำเราก็เริ่มปล่อยเข้ามาเรื่อยๆฮะ รถเหมือนเราดำไปเหมือนมันจะบิดออกข้างทุกคนนะ <laughs> มันทำให้โอ้โหทำแบบเหมือนเกินนะสมจริงเกินฮะ ต้องบังคับตลอดครับผม เรามาประมาณว่าตั้งศูนย์มาไม่ดีทุกคนนะ <laughs> นี่โอ้โหดูความสมจริงครับเป็นรอยเลยทุกคนนะ นี่รอยล้อฮะทุกคนนะ เราดำขึ้นไปงี้เลยเหรอ มันต้องดำยังไงวะเนี่ย แล้วเราก็ วนกลับฮะ กดตัว Z นะ วาง mark ครับผมสลับซ้ายขวาครับผมนี่ ก็ไม่ค่อยได้ทำนาซะด้วยดิโอ้โห ชิดๆเข้าไว้ครับผมนะตัวเกมมันจะ auto ให้เราว่า มันค่ามันตรงฮะ <laughs> เราไม่ต้องห่วงว่าดำแล้วเอียงครับผมนะฮะนี่ สวยงามครับผม ใครที่เข้ามาใหม่มากดติดตามฮะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับผม นี่มันมีปุ่มไอ้เนี่ยทุกคนแดงๆเหลืองๆเนี่ยฮะ เป็นตัว ให้เรากะระยะนั่นเองนะฮะ ใช่เปล่าวะ มันคือตัวอะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรนะ <laughs> อันนี้เรา ดำไม่ทั่วฮะเดี๋ยวค่อย มาอะไรนะเอามือมาลงดำทีหลังครับผมนะ <laughs> ดูดิโอ้ ไม่มืออาชีพเลยฮะโอ้โหไม่ได้เลยนะแต่ว่าผมคิดว่าผมทำ คันนาสูงไปหน่อยทุกคนขึ้นลำบากนะฮะ มันต้องปีนคันนาขนาดนี้เลยนะ ใช่หรือเปล่า สลับฮะเด้โอ้โห เกือบไงท้องไงไส้ฮะ ลุยกันต่อครับผม แม่เปิดน้ำทิ้งไว้ก็ ไม่เต็มสักทีฮะ ตอนนี้ผมดำมั่วไปแล้วตอนนี้ ดูทุกคนผมปล่อย พวงมาลัยฮะมันรถมันจะเอียงไปเรื่อยๆทุกคนนะ เดี๋ยวพาดูมุมมองด้านในคนขับครับนี่ฮะ มีระบบ balance หรือเปล่าเนี่ย balance อยู่ไหน <laughs> ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ฮะเต็มไปหมดทุกคน โอ้นี่ไงตัวเล็งเนี่ย มันจะมีไอ้ตุ่มอยู่กลางทุกคนนะฮะ ให้เราเล็งตรงร่องนะทุกคนนะนี่นะโอ้เป็นอย่างนี้นี่เองฮะ นี่เราเหมือนขับไอ้ F16 เลยฮะ เครื่องบินรบเลยทุกคน <laughs> มี mark ให้เราด้วยนะ เอ้ยโอ้แจ่มแจ่มแจ่ม ยกล้อยกล้อเป็นไง <laughs> โคตรซิ่งเลยฮะ ต้องขับมุมมองด้านในครับเราจะรู้เนี่ย นี่เล็งเป้าหมายเล็งเป้าหมายแล้วก็กดยิงเลยฮะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวลืม mark ฝั่งนี้ให้หน่อยครับผม นี่ฮะ แม่ รถญี่ปุ่นระบบเขาดีนะทุกคนนะ สุดจัดครับผม นี่ต้องบังคับให้มันตรงๆนะ อันนี้ผมขับแบบจอยพวงมาลัยนะทุกคนนะครับ แบบต้องปรับตลอดเลยอ่ะเพราะว่าล้อเรามันจมไปที่โคลนเนี่ยมันก็มีการ โยกนะครับผมมีการอะไรนะ รถมัน ล้อมันเบียดออกนะครับผมนะฮะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วพยายามแบบ control ให้อยู่ตรงกลางทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูผลงานครับถ้าเราเล็งแบบนี้ฮะทุกคน นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขึ้นไหมฮะ นี่ครับผมโอ้โหตรงเดะทุกคนนะ สุดยอดเลยทุกคนครับ ตรงเดะเลยฮะ นี่แม่เขาทำมาให้เล็งจริงเลยตรงนั้นนะครับ <laughs> โอ้โหแน่นอนครับเทคโนโลยีการเล็งฮะ <laughs> เล็งด้วยสายตาครับผม อย่าลืมสลับโหมดกดตัว Z นะครับผมนะ อุ้ยโอ้โหไอ้เล็งเล็งเล็ง ร่องไหนวะเนี่ย ทำไมมีหลายร่องจังวะ น่าจะเป็นร่องสุดท้ายครับผม นี่โอ้โห รถมันดึงครับล้อมันดึงครับทุกคน แม่สุดจัด สมจริงมากฮะ ฝั่งนู้นน้ำเริ่มเต็มนะทุกคน เดี๋ยวต้องให้น้ำมันขึ้นมา เยอะกว่านี้ทุกคนนะฮะ จะได้เป็นเหมือนมีรอย คลื่นของน้ำฮะสมจริงทุกคน นี่ ขึ้นมาขึ้นมา ใกล้หมดแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแค่ ชุดแปลงนี้ครับผมนะฮะ หมดข้าวใน เขาเรียกอะไรวะ สต็อกนะฮะ วางครับไปครับผมจึ๊ก เมื่อกี้เราไปขึ้นฝั่งนู้นก็ลืมเติมข้าวทุกคนนะ ข้าวหมดนี่เรียบร้อย นู่นไกลเลยทีนี้ <laughs> ไปครับไปเติมข้าวก่อนนะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานนะครับดำต่อนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรา ก็ไว้เจอกัน EP หน้าทุกคนนะครับผมนะฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับใครที่เข้ามากดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยกันครับ ใครที่อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะสวัสดีลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย นี่